สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ราศีอะไรวันนี้ ราศี พฤษภ ใช่ไหมพฤษภ <laughs> เอาถามตัวเองถามตัวเอง โอเค วันนี้จานีน่าทาโร่นะคะ จะดูดวงรายปี 64 ในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับราศีพฤษภหัวข้อโชคลาภโอเคไหม การอ่านไพ่ยิปซีเป็นการแบบเปิดกว้างๆไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งแต่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะโอเค อ่ะก่อนอื่นนะคะนีน่าขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะลูกศิษย์ทุกท่านที่กดติดตามนีน่าแล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รีบกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคไหมขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ จบหรือยังจบแล้วค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งสิแหมก็กำลังขอบคุณอยู่ เนี่ย อ่ะเข้าเรื่องเลยราศีพฤษภ นี่ได้หยิบมาละ10ใบไพ่ใบแรกของคุณนี่คือ6ถ้วยแล้วก็ใบสุดท้ายนี่ก็คือ Queen of Pentacles ก็คือราชินีถือเหรียญก็คือคุณอ่ะมีโชคอยู่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคือพูดง่ายๆบั้นปลายชีวิตคุณอ่ะ มีเงิน มีเงินแน่นอนปกติคุณก็เป็นคนมีเงินอยู่แล้วมีเงินมีทรัพย์สินมีสมบัติอะไรอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าตอนนี้นี่น่าจะดูให้คือเดือนกุมภาโอเคไหม แป๊บนึง คืออย่างนี้ที่น่ามองเห็นน่ะช่วงเดือนกุมภาน่ะคือ มัน เป็นโชคลาภเกี่ยวกับใคร คุณได้โชคลาภจาก มิตรทางไกลหรือว่า ได้โชคลาภจาก คนทางไกล คนทางไกลคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าแก่สมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าอดีตชาติ <laughs> อดีตชาติ คนรักเก่านู่นนานหรือจากคนที่มีอายุมากกว่าคุณ ประมาณ7ปี10ปีขึ้นไปอ่ะคนคนนี้เขากำลังเดินทางเข้ามาเอาโชคมาให้คุณ ใช่เหรอเดินทางเอาโชคมาให้ก็ไม่รู้สิ ทำไมมันมีเกณฑ์เหมือนการเดินทาง เดี๋ยวนะ มันแปลกอยู่ตรงที่คนคนเนี้ยที่หน้ามองเห็นเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งของคุณเนี่ยคือ มันเป็นตำแหน่งของคู่รักของคุณน่ะเหมือนเขาเหมือนคนคนนี้กำลังเดินจากคุณไปซะมากกว่านะเอา <laughs> เอาเดี๋ยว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 แป๊บนึง เฮ้ยเอาแบบ real time เนี่ย real time เข้าใจไหม ไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนนะขอบอก ทำไมตำแหน่งคนรักของคุณที่น่ามองเห็นน่ะ เขาเดินจากเรา เขาเดินจากเราอ่ะ เดินจากเราแยกทางกันอยู่อ่ะ เหมือนเดินจากเราไปแล้วแล้วเดินแยกทางกันอยู่ตอนนี้แล้วทำไม แล้วมันเหมือนมีอีกคนนึงน่ะกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นคนเก่าคนนี้หรือเปล่าที่กำลังเข้ามา คนเก่าที่เคยจากคุณไปนานแล้วอ่ะ สามีเก่าแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย ที่เคยรักกับคุณดีอยู่ แล้วเขากำลังจะเดินเข้ามา เขาเคยจากคุณไปแล้วนะ แยกทางกันอยู่แล้ว แล้วอยู่ๆเขากำลังจะเข้ามาอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้นะ คืออ่านไปได้อีกแนวนึงนะ ตอนนี้นะนี่น่าอ่านตามหน้าไพ่นะ ยังไม่ได้ถามครูบาอาจารย์ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง โอเคไหม อันนี้คืออ่านตามหน้าไพ่อยู่ เพราะที่น่ามองเห็นนะ คนคนนี้คู่รักของคุณที่เขาเดินจากคุณไป เป็นเพราะว่าเขาเดินจากไปเพราะว่า เขาไปมีชู้ เขาไปมีรักซ้อน ราศีอะไรราศีนี่ ราศีพฤษภเดินจากไปเพราะว่ามีชู้มีซ้อนเหรอ แยกทางกันแล้ว แล้วอยู่ๆจะเข้ามาอีกอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาอีกเหรอ กลับเข้ามาวนเวียนหาคุณอีกแล้วนะเนี่ย แยกทางกันแบบ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา อะไรลูก อะไรลูก ฮะ ขอกินหน่อยค่ะ ขอกินหน่อย คุณน่ะเคยผิดหวัง เคยผิดหวังจากคนรัก ความรัก คุณก็เลยรู้สึกว่ามีความกังวลในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง ว่าถ้า ใครคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนเดิมไหม จะเข้าอีหลอบเดิมหรือเปล่า หรือคนเก่ากำลังจะกลับเข้ามาเนี่ย คนที่เคยแยกทางกันไปแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาอีกเนี่ย มันจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า คุณมีความรู้สึกกังวลเครียดอยู่ตรงนี้ในเรื่องของความรักที่น่ามองเห็นนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโชค นั่นสิ เกี่ยวอะไรกับโชควะ ครูบาอาจารย์ค่ะ เกี่ยวอะไรกับโชคคะ เพราะว่าเมื่อคนรักเก่าเขาคนเนี้ยค่ะ เขาเคยเดินจากไปละ เคยเดินแยกทางจากราศีพฤษภไปแล้ว ในเรื่องของผู้หญิง แล้วเขาก็กำลังเหมือนจะเดินทางกลับเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเขามีโชคอะไรจากผู้ชายคนนี้หรอ เขากำลังมีโชคอะไรจาก คนรักเก่าของเขาคนนี้ ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวด้านถามให้นะทีนี้นะ อันนี้คือนี่นะอ่านตามหน้าไพ่ก่อนยังไม่ถามครูบาอาจารย์ ต่อไปเป็นการถามครูบาอาจารย์ละ ระวังลูกเอากัดเข้าปากนะ เพราะว่าเมื่อวานเอาใส่ปากตัวเองเหรอ หักใส่ปากตัวเองเลยนะเนี่ย โอเค อ่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงของคำถามถามครูบาอาจารย์นะคะ อันนี้นะ โอเคไหม อ่ะ ครูบาอาจารย์ขา มันเกี่ยวข้องยังไงกับโชคคะ ตัวนี้ค่ะ ที่น่ามองเห็นเนี่ย คนรักของเขาคนนี้ค่ะ คนรักเก่าของเขาหรือเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอ่ะ รูมเมท จะเดินทางกลับเข้ามาจะให้โชคเหรอคะ หรือว่ายังไง จะมาขอรักอีกครั้งหนึ่งเหรอ มาขอ คืนดีเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้โชคตรงไหนเนี่ย ก็ถือว่ามีโชคนะ แหมผัวเก่ากลับมา หรือว่าแฟนเก่ากลับมา ถือว่ามีโชคไหม มันต่าง มันเป็นยังไงคะ เรื่องราวมันเป็นยังไง ครูบาอาจารย์คะ ถามครูบาอาจารย์ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ท่านบอกก่อนนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ กฎหมาย เกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมายราศีพฤษภ ตัวคุณน่ะ ปกติตัวคุณก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนเก่ง เป็นคนรวย เป็นคนมีเงิน คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีเงินนะ ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือเปล่าตัวคุณน่ะ อะ ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือว่ามีเกณฑ์ต้อง เกี่ยวข้องกับกฎหมายในชีวิต อะ เอาแบบนี้แล้วกัน หรือว่างานของคุณเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือความรักของคุณมันต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย นั่นไง ว่าแล้วเชียว ราศีพฤษภ ทำไมเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ความรักของคุณทำให้เกี่ยวข้องกับกฎหมาย เป็นเพราะว่า เอาแล้วไง เอาแล้วไง คุณอยู่ในตำแหน่งเป็นน้อยของเขาเหรอ ใช่ไหม แสดงว่า ที่น่ามองเห็นไพ่10ใบแรกน่ะ ที่บอกว่า มีชู้ มีอะไรอย่างเงี้ย ความรัก ปัญหาคุณตอนนี้คือ เป็นรักแบบเป็นรักซ้อน เป็นเมียน้อยดวงมันเป็น นั่นแหละ มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายขึ้นมา เหมือนกับว่า ฉันอยู่ในตำแหน่งเมียน้อยเขา ไม่อยู่ตำแหน่งที่ถูกกฎหมายใช่ไหม <laughs> จะเป็นไงถึงจะถูกกฎหมาย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มีโชคไหม นี่อันนี้ที่น่าถามให้ครูบาอาจารย์ถามให้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเมื่อกี้อ่ะ ตั้งแต่ช่วง10ใบแรกอ่ะ อาจารย์ให้เฉย แต่เหมือนคุณจะมีโชคอยู่นะ โอเคไหม ถามเรื่องโชคดีกว่า ไม่ได้ถามความหรอก แต่เผอิญว่าโชคของคุณมันเกี่ยวเรื่องกับของคนรักของคุณ โอเคไหม ราศีพฤษภ โชค ช่วงกลาง ราศีพฤษภมีโชคไหมคะ มีโชคเกี่ยวกับอะไร มีโชคเกี่ยวกับเนี่ย ความรัก คุณมีโชคเกี่ยวกับความรักเหรอ <laughs> รักสามเศร้า โชคของคุณอะ อะไรวะ รักสามเศร้าเป็นโชคตรงไหน นี่น่า รักสามเศร้าแบกรับภาระเรื่องรักสามเศร้าอยู่ตอนเนี้ย โชคจ๋า คุณก็พยายามจะเอาชนะความรักของคุณน่ะ เขาวนเวียนจะกลับเข้ามาหาคุณจริงๆด้วย ไอ้คนที่เดินจากคุณไปนั่นแหละ แฟนเก่าคุณน่ะ สามีเก่าอ่ะ เขาวนเวียนจะกลับมาหาคุณอยู่นะ เขาวนเวียนจะกลับเข้ามาหาคุณอยู่นะครั้งนี้นะ หนักใจแล้วมั้งเนี่ย เราแหละ พฤษภหนักใจเลยตอนเนี้ย หนักใจมากเลยหัวใจตอนเนี้ยทำไงดีอ่ะ แสดงว่าโชคของคุณเนี่ย ตอนเนี้ย มันเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ยังไม่ถูกหวยหรอกจ้า โอเคไหม ยังไม่มีโชคเรื่องหวยนะ โอเคเปล่า อ่ะ ถามให้ต่อช่วงเดือน ไม่ใช่เดือนสิ ช่วงปลายเดือนกุมภาต้นต้นมีนา วันที่1มีนา ปลายเดือนกุมภา มีโชคไหมคะเรื่องหวย เมื่อกี้กลางเดือนไม่มีโชค กลางเดือนไม่มีโชคนะ พฤษภนะ ปลายเดือน ปลายเดือน <laughs> มีโชคไหม ทำไมอ่ะ ผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นคนรักของคุณนี่ รักเก่าของคุณเนี่ย เขาเป็นข้าราชการเหรอ มันจบกันไปแล้วนี่ มันจบกันไปแล้วใช่ไหม ที่น่ามองเห็นน่ะ มันจบไปแล้วนะ แต่ทำไมเขา วนเวียนกลับเข้ามาอีกเหรอ มันมีเกณฑ์วนเวียนกลับเข้ามาอีก อ่ะ โชค โชค โชคปลายเดือน ราศีพฤษภไม่มีโชคเลยอ่ะ ยังไงกับเขาเนี่ย สงสารจังเลยอ่ะ อยากจะให้ถือเลขถือหวยสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนก็ได้ ไม่มีโชคเลยเหรอคะครูบาอาจารย์คะ ไม่เห็นโชคเลยตอนเนี้ย เห็นไหม รู้เพียงแค่ว่าตอนเนี้ย ราศีพฤษภหมั่นทำบุญเยอะๆนะ ทำบุญเยอะๆมากๆเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอบอกเลย นีน่าก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยอยากจะให้คนรักเก่าคุณกลับคืนมาหรือเปล่า แต่มันมีเกณฑ์เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาอีกรอบนึงอยู่ โอเคไหม อันเนี้ยไม่รู้ว่าถือว่าเป็นโชคคุณหรือเปล่า ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาก็ถือว่าเป็นโชคคุณแล้วแหละ โอเคปะ นะ <laughs> ถ้าไม่อยากให้เขากลับมา อันนี้ก็ ไม่รู้แล้วสิ โอเคไหม มันก็เป็นเรื่องของคุณแล้วแหละ ตัวเนี้ย แต่ที่แน่โชคถูกหวยลอตเตอรี่อะไรเงี้ย ไม่มีนะ ยังไม่มีนะ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นกลางเดือนหรือพฤษภหรือว่าปลายเดือนก็ตามของเดือนกุมภาโอเค อ่ะ สรุป สรุปโอเคสรุปถามครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์คะราศีพฤษภค่ะ ขอคำแนะนำจะต้องไปทิศทางใดคะครูบาอาจารย์คะช่วงเดือนกุมภาโชคก็ไม่มีเลยแล้วแฟนเก่าหรือผัวเก่าจะกลับเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้มาอยู่นะถ้าเขาเข้ามาก็ถือว่าเป็นโชคของคุณแต่ถ้าเขาไม่เข้ามาก็ถือว่า <laughs> อันนั้นก็ เนาะโอเคไหม ถือว่าเป็นกรรมแล้วถ้าไม่อยากเข้ามาถ้าไม่อยากเข้ากลับมาถือว่าเป็นกรรมแล้วเนี่ยถ้าเขาเข้ามา เอาไงเอาไงเอาไงขอ ชี้ทางสว่างให้ด้วยค่ะราศีพฤษภค่ะ สรุปเลยค่ะครูบาอาจารย์ค่ะ แตกหักไปแล้ว โอเคนี่น่าเข้าใจละ คือมันแตกหักจบไปแล้วเนาะโอเคโอเคกับผู้ชายคนนี้แตกหักไปแล้วจบไปแล้วจบไม่ดีด้วยจบไม่สวยด้วยโอเคโอเค ทำยังไงได้ล่ะเขา วนเวียนอยากจะเข้ามาหาน่ะ เขาเข้ามานะเขาจะเข้ามานะเขาโอเคไหมเขาวนเวียนจะกลับเข้ามาหาคุณ แตกหักทะเลาะกันจบไม่สวยไม่พูดจากันหันหลังให้กัน ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้คือไม่ต้องการเขาแล้วด้วย ไม่ต้องการเขาแล้วก็ดูแล้วด้วยอะไรประมาณเนี้ย แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกแบบ มีความเสียใจมีความรู้สึกแบบ ผิดหวัง ใจหนึ่งก็อยากให้มาแต่ใจหนึ่งก็แบบมันจบไปแล้วไม่อยากให้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์บอกท่านว่ายังไม่มีโชคแต่มันมีเกณฑ์คนรักเก่าของคุณอาจจะกลับเข้ามาหาคุณมาขอคืนดีคุณก็แล้วแต่คุณนะทีนี้นะจากคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าถ้าไม่ให้ก็คือจบไปเพราะที่นี่น่ามองเห็นนะคือมันไพ่มันจบกันแล้วจบกันแล้วก็คือไม่ใช่คู่กันแล้วโอเคไหมสบายใจได้คุณกับเขาไม่ใช่คู่กัน บางคนบอกว่าหนูยังรักเขาอยู่ยังอยากให้เขากลับมาอยู่ ก็แล้วแต่อยากให้โอกาสก็ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าคู่ของคุณอ่ะมันไม่ใช่คู่กันแล้วมันจบกันแล้วโอเคป่ะ จบไม่สวยด้วยโอเค สรุปนะยังไม่มีโชคกลางเดือนกับปลายเดือนยังไม่มีโชคพฤษภาโอเคขอให้โชคดีกันนะคะราศี พฤษภ สวัสดีค่ะ